ก็เราจะมาดูกันว่ารูปเหล่านี้มันขนานกันหรือไม่ ถ้าน้องลองดูรูป น้องก็จะเห็นว่าพี่คะเส้นทุกเส้นเนี่ยมันดูไม่ขนานกันเลย แต่ว่าจริงๆแล้วเส้นทุกเส้นมันขนานกันนะ อย่างถ้าพี่ลองดู พี่ลากเส้นเส้นแรกด้วยสีน้ำเงิน แล้วพี่ลากเส้นที่สองด้วยสีแดง เราจะเห็นว่าเมื่อเราลากจากเส้นสีน้ำเงินลงมาที่ตั้งฉากมันจะเป็นสีดำทั้งหมด คือสีดำทั้งหมดมันตั้งฉากหมดเลย แล้วระยะห่างมันเท่ากันหมด แต่ว่าที่เรามองเห็นว่ามันไม่ขนานกัน มันเป็นเพราะว่ารูปสสี่เหลี่ยมสีดำเนี่ยเขาวางให้มันสลับกัน ทำให้ภาพมันดูเหมือนภาพมันเอียง จึงมีแบบเพิ่มขึ้นลดลง แต่ว่าถ้าน้องลองลากเส้นลงมาตั้งฉากแล้ววัดระยะทุกอัน เราจะพบว่าระยะห่างของมันเท่ากันหมดทุกอันเลย ก็คือสองอันนี้มันจะขนานกัน แล้วก็ขนานกับทุกๆเส้นด้วย หรือใครจะมองง่ายๆก็คือเอาไม้บรรทัดลากจับไว้อย่างนี้นะ แล้วก็ลากลงมา น้องจะเห็นว่ามันจะลงมาขนานทุกๆอันเลย โอเคนะ อันนี้เป็นรูปหลอกตา และพี่จะให้น้องดูอีกรูปหนึ่ง รูปนี้ โอ้พี่อันนี้มันดูไม่ขนานกันมากๆเลย ก็มันดูไม่ขนานนะ แต่จริงๆมันขนาน ไม่เชื่อเราก็ลองลากเส้นดูก็ได้ เส้นสีน้ำเงิน กับเส้นสีน้ำเงินอันนี้ ถ้าน้องลองลากระยะลงมาตั้งฉากทุกๆจุด น้องจะพบว่าระยะห่างของมันมันเท่ากันคงที่เสมอ ซึ่งจากทฤษฎีบทเราก็เลยรู้ว่าสองอันนี้มันจะขนานกัน แต่ว่าเหตุผลที่ทำให้เราดูว่ามันไม่ขนานกัน มันเป็นเพราะลูกศร ลูกศรไปฝั่งซ้ายกับลูกศรไปฝั่งขวา มันจะทำให้ดูเหมือนด้านที่ลูกศรไปฝั่งซ้ายตรงนี้ มันดูกว้าง ส่วนด้านนี้มันดูแคบ อันนี้มันดูกว้าง อันนี้มันดูแคบ มันสลับกันไปเรื่อยๆ ทำให้เราดูแล้วว่า เอ้ย มันมีฝั่งหนึ่งมันกว้างกว่า อันนึงมันแคบกว่า แต่จริงๆ มันเท่ากันทุกอันนะ เนี่ย ถ้าเราลองลากอันนี้ แล้วลากเส้นลงมาตั้งฉากหาระยะห่าง เราก็จะได้ว่าระยะห่างมันเท่ากันหมดทุกอัน น้องลองเอาไม้บรรทัดวัดดูก็ได้ มันเท่ากันทุกอันจริงๆ แต่ว่ารูปแค่มาหลอกตาเราว่ามันไม่ขนานกัน ดังนั้นน้องอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นเสมอไป ถ้าอยากรู้ว่าเส้นเหล่านี้มันขนานกันไหม ให้น้องลากลงมาตั้งฉากแล้วดูระยะห่างว่าระยะห่างมันเท่ากันคงที่ไหม ถ้าห่างเท่ากันคงที่ แปลว่าสองเส้นนี้ต้องขนานกันแน่นอน
ถ้าน้องไม่ดูแล้วก็แชร์คลิปถัดไปให้กับเพื่อนๆ พี่จะอดกินนะ เนี่ย